ลองคิดดู ถ้าคุณกำลังนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ แต่คนรอบข้างกลับมองว่าคุณนั่งอยู่คนเดียว คืนนี้ในไดอารี่ลี้ลับ เราได้รับเรื่องราวจากคุณขวัญ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกเดินทางคนเดียว และได้พบกับเพื่อนร่วมทางที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้ไม่มีวันลืม ไม่ใช่เพราะความประทับใจ แต่เพราะความจริงที่เธอได้รู้ ในภายหลัง คุณขวัญเล่าว่า ช่วงนั้นเธอลาพักร้อนยาว ตั้งใจจะไปสูดอากาศเย็นๆ บนภูเขาทางภาคเหนือ เดินทางคนเดียว เพื่อใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แต่โชคชะตาก็ทำให้ระหว่างรอรถสองแถวขึ้นดอย เธอได้เจอกับผู้หญิงอีกคน หน้าตายิ้มแย้ม อัธยาศัยดี พูดขึ้นมาทันทีว่า ไปเส้นทางนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ งั้นไปด้วยกันเถอะ หญิงคนนั้น ชื่อพิมพ์ เธอเป็นคนน่าคบ ช่างชวนคุย รู้จักต้นไม้ เสียงนก และยังรู้มุมถ่ายรูปสวยๆ ตลอดทาง เส้นทางที่น่าจะเหนื่อยล้า กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความรู้สึกอุ่นใจ หลายวันผ่านไป การเดินทางก็ใกล้จบ พิมพ์บอกว่าต้องรีบกลับบ้านเพราะมีธุระ ส่วนคุณขวัญอยากอยู่เที่ยวในเมืองต่ออีก 2-3 วัน วันนั้นคุณขวัญเดินไปส่งพิมพ์ที่ท่ารถสองแถว ทั้งคู่ยืนคุยกันอยู่พักใหญ่ ก่อนพิมพ์จะสะพายเป้ เดินขึ้นรถไป คุณขวัญยืนมองอยู่ห่างๆ เห็นพิมพ์หันมายิ้มให้ รอยยิ้มที่กลายเป็นภาพสุดท้ายที่คุณขวัญจำได้ วันรุ่งขึ้น คุณขวัญกำลังจะออกไปเดินเล่นในเมือง แต่เสียงเคาะประตูห้องพักก๊อกก๊อกทำให้เธอหยุด พอเปิดประตูออกไป พิมพ์ยืนอยู่ตรงนั้นสะพายเป้ใบเดิม สีหน้าเหนื่อยนิดๆ แต่ยังยิ้มเหมือนเดิม ฉันอยากเที่ยวต่อเลยกลับมาหาเธอ ขออยู่เที่ยวต่ออีก 2-3 วันนะ คุณขวัญยินดีอยู่แล้วที่มีเพื่อนเที่ยวต่อ จึงให้พิมพ์แชร์ห้องด้วย แต่สิ่งที่แปลก เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่นั้น วันแรกที่ไปกินข้าวด้วยกัน พนักงานเสิร์ฟเอาน้ำแข็งมาให้เพียง1แก้ว คุณขวัญมองแล้วอดหงุดหงิดไม่ได้ จึงพูดเสียงเซ็งๆว่า มากับเพื่อนค่ะ เอาน้ำแข็ง2แก้ว พนักงานชะงักเล็กน้อย ทำหน้างง แต่ก็หยิบแก้วมาเพิ่มให้อีกใบ เหมือนไม่อยากถามอะไรต่อ เรื่องนี้ไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียว ไปร้านไหนก็ได้แก้วเดียว จนคุณขวัญเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกเกินไป ในตลาดเช้า ลุงขายกาแฟยังถามว่า เอาแก้วเดียวใช่ไหม ทั้งที่เธอพูดชัดว่า2แก้วค่ะ ลุงถามว่ากินหมดหรอลูก2แก้ว คุณขวัญงุนงงกับสิ่งที่ลุงพูดทั้งที่เธอมากับเพื่อน2คน กินคนละแก้วทำไมจะไม่หมดล่ะ เธอได้จัดเก็บความสงสัยไว้ในใจ ทุกครั้งที่คุณขวัญพูดถึงเพื่อน คนรอบตัวจะชะงัก และมองที่ว่างเปล่าข้างๆเธอ ด้วยสายตาประหลาด คืนนั้น ลมแม่น้ำแรง เสียงผ้าม่าน เสียดหน้าต่าง สู้ สู้ คุณขวัญตื่นขึ้น กลางดึก เพราะได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ จากปลายเตียง พอเอื้อมมือไป กลับเจอเพียงผ้าปูเรียบตึง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น บ่ายวันต่อมา โทรศัพท์ของคุณขวัญสั่น มีสายจากสถานีตำรวจ คุณรู้จักผู้หญิงชื่อพิมพ์ ใช่ไหมครับ คุณขวัญตอบทันที ค่ะ เธออยู่กับ เสียงปลายสาย เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยช้าๆว่า เราเจอร่างของเธอ บริเวณทางลงเขา คาดว่าเสียชีวิตมา3 วันแล้ว เบอร์สุดท้ายในโทรศัพท์ของผู้ตาย คือเบอร์คุณ คืนนั้น คุณขวัญนั่งอยู่บนเตียง ในความมืด เหมือนรออะไรบางอย่าง จนตี 3ลมหยุดพัด ความเงียบโอบรับทั้งห้อง แล้วพิมพ์ก็ปรากฏตรงปลายเตียง น้ำตาไหลพราก ขอโทษนะ เราไม่รู้เลยว่าตายแล้ว ไม่ได้ตั้งใจให้เธอกลัว ช่วยบอกครอบครัวเราทีว่าเรารักเขามาก คุณขวัญนั่งนิ่ง หัวใจเต้นช้าลง เหมือนห้องทั้งห้อง แช่แข็งอยู่ในความเศร้า พิมพ์ค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเสียงสะอื้นที่ยังลอยอยู่ในความมืด นี่คือเรื่องราวจากคุณขวัญ การเดินทางครั้งหนึ่ง อาจพาเราไปเจอกับเพื่อนที่แสนดี แต่บางครั้งเพื่อนคนนั้นอาจไม่ได้อยู่บนเส้นทางเดียวกับเราอีกต่อไปแล้วก็ได้ แล้วพบกันใหม่นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ